ครับคนสุดท้ายผมอยู่ของทีผมจะมารีวิวเจ้าตัว อีกสองอันของแคมปัสก็คือ ตัวโฮโลซิงสคอร์เปียนกับตัวอะไรวะ เลกิชิต้าของวาคิรี่กับโฮโลบิผมซึ่งก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวผม ก็คิดไม่ง่ายเพราะว่าขี้เกียจจะรีวิวแล้วเหมือนกันละก็เลยนี่มารีวิวง่ายๆกว่าผมก็ไม่ต้องกลัวคลิปนี้มีกรรไกร ใช่ไหม โอ้ไม่นะครับนี่ขาด ข้างในก็จะเป็น โฮโลบิแล้วก็การ์ดหนึ่งเล่มคิมปัสก็ทิ้งไป ดูของโฮโลบิเนาะ โฮโลบิก็จะเป็นประมาณนี้ผมเดี๋ยวขอแกะก่อนโอ้ อึ๊บ ก็ถือว่า สวยงามเป็นสีม่วงออกม่วงๆซึ่ง ผมไม่รู้หรือเปล่านะว่าทำไมอันนี้มันหายากสุดในลายวะคือไอโฮโลบิกับตัว โอคิรี่เนี่ยหายากมากเลยตัวนี้แบบเกลื่อนเลยเรียกว่าเกลื่อนพวกเฟรวันแต่ว่าแค่นี้ก็เกลื่อนมากเลย โฟกัสแป๊บนึงชุบปุ๊บสวยงาม มีความสวยงามตามท้องเรื่อง ข้างในก็ กล่องเปล่า นะครับผมเอาไปไว้กับฟอร์เรเซอร์ไป ได้ไหมได้ไหมดูดิ โอ้ยไม่ได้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 เอาช่างมันเอาไว้เงี้ยแล้วกันเอาไป กายก็เก็บไปก่อน ต่อไปก็ของตัวคิรี่ผม กรรไกร ครับ ทริป ขึ้นมานี่ผม ชึบ ชึบ โหแกะซองยังไงเนี่ย ก็ประมาณนี้ผมสำหรับตัววอลคิรี่ผมซึ่งก็ ตัววอลคิรี่ก็ สีโทน โทนเลยวะ <laughs> โทนส้มโทนส้มก็ สวยผมสวยสวยสวยนี่ นี่ ข้างในก็โอ้ยเหี้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ใส่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็มาเปรียบเทียบดีกว่า ยังสี่อันนะเนี่ยโอ้โหสี่อันแล้วเย็บเป็ดเยี่ยมไปเลย นี่สี่อัน โอ้ ไปไปไปเอาไป ไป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 อยู่นู่นเลยไป ชิป ต่อไปก็ทีเด็ดก็คือการ์ด มาดูซิว่าคราวนี้มันจะได้เบไหม ประเด็นหลักคือไอ้แย่ของตัวคิรี่ทำไมมันงอทำไมการ์ดงอโอ้ my god รับไม่ได้สิ่งนี้รับไม่ได้การ์ดงอรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ ใบแรกเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องปิดตาหรอกเดี๋ยว ชึบชึบใบแรกแคมปัสมาแล้วต้องเป็น โอ้เบ ไม่ยิ่งกว่าเบนี่ตัวร้ายนี่วะนี่มันอะไรวะไอตัวแพนกวินไอคีอะไรวะแพนกวินแปลงร่าง เพนกวินไรเดอร์เพนกวินไรเดอร์ ไปก็ จะเป็นตัว Biting Shark อะไรเงี้ย Biting Shark Biting Shark ครับผม โอเคประมาณนี้ผมก็ ไม่มีแล้วมากมีละแค่นี้บายก็ ประมาณนี้ผมสำหรับตัว คีย์ทั้งหมดที่มีก็จะเป็นเบลแคน อะไรตัวอะไรวะ เฮลิคอปเปอร์ เทคนิชีตาแล้วก็สติงสกอร์เปียนไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่ทำ เทาเซอร์หรือ เทาเซอร์มา <laughs> ก็แอนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าเขาเอาตัวอะไรนะจินที่เป็น ไฟฟ้าคอนออกแล้วเปลี่ยนเป็นตัวเทาเซอร์มันดูดีอย่างนี้มากผมเพราะว่ามันจะได้ครบองค์ประกอบหลักนะครับผม โอเคก่อนไปก็ต้องไปร่างโชว์มันจะเป็นกิมมิคหรือมั้งเนี่ย นี่ ชึบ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  ชึบ ลืมเปิดฟอนต์เลเซอร์ประเด็นหลัก โอ้
I jump to the sky turns to a rider. I jump to the sky turns to a rider kick.
ประมาณนี้ครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมด้วยครับสวัสดีครับ